สวัสดีครับพบกับช่อง The Gang GameCaster วู้ฮู้ วันนี้เราจะมาเล่นภารกิจเล่นกับเพื่อน EP 1นี่ อ่ะเดี๋ยวชวนเพื่อนมาก่อน อ่ะเพื่อนเราในที่นี้ก็จะมีชายด้วยนะครับ แต่ชายเล่นในโทรศัพท์ โอเค ฮัลโหลฮัลโหล
โหลโหล
สวัสดีเบิร์ด มา
สวัสดีสวัสดี
วันนี้เราเล่น map โซฟีสไตล์นะครับท่านผู้ชม เอ้ยเบิร์ดชุดเราเป็นไงแฉแรงกว่าเดิมเปล่า โอเค ไป เบิร์ดจะเล่นปืนอะไรวันนี้
M4
M4 เลยเหรอ มาครับท่านผู้ชม
โดนได้ไงคุณเต็น มาอยู่แบบเนียนนะ
เฮ้ย
แอน
ผมไม่ได้ทำนะเมื่อกี้ผมก็
คุณยิงผม
อ้าวหัวแตกครับหัวแตกครับ นั่นไงเบิร์ด ตามล่าหาสมบัติ ตัว เฮ้ย ใครมาล่าโอ้ ย
อ้าวมือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโดนยิงเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดซ้ำ
ปุ้ง เต็มหัว ใครยิงครับนี่
เฮ้ยอ้าว
เรียบร้อยงัดหัวคมๆ
อ่ะทุกคนอันนี้เราเล่นแค่สนุกสนุกนะครับเราไม่ได้ซีเรียส
เรียบร้อย หาสองตัว
ลัดคิวลัดคิว ลัดคิวเพื่อน
เดี๋ยวเราไปลูก
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยผมยิงคุณแล้ว
เจอตัวสองโอ้โห เจอทั้งเบิร์ดเจอทั้งชาย
เป็นไงล่ะ เอาใครครับเนี่ย
นั่นไง เห็นคนละ
ยิง
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครยิงใครยิง เฮ้ยโอ้ยมาไม่ทัน
คุณตีนผมไม่แล้วคุณยังไม่นะ
เฮ้ย
เรียบร้อยฮ่า
โอ้ แต่คุณไม่ได้ยิงผมนะเมื่อกี้
ผมยิงคุณแต่ผมแค่เลี่ยงก่อนเฉยๆ
เฮ้ยโชว์โชว์
เอา
โชว์โชว์อ๋อ โชว์อ๋อโชว์อ๋อ เบิร์ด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  ฮ่าฮ่า
สุดแสนกลางใจ
เฮ้ย โดนดีเสิร์ตยิง พยายามลากเมาส์ให้ตรง
ตุ้มแตก
ชั่ว
อ้าวโดนยิง โอ้คุณติ้นยิงผมไหมอ่ะโอ้เข้าหัวด้วยแตกอ่ะ หรือวิ่งมาอย่างเงี้ยเสร็จตู
เฮ้ย ผมจะบอกทำไมอะ
อ๋อเห็นละ เห็นละ อันนี้จึ๊บ
เฮ้ย
อยู่ตรงใส
ตัว เอ้ยปืนไฟ ไอ้บ้า เฮ้ยไม่รู้จะจัดการคนไหนก่อนดิ
สอง
เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้โหใช้ปืนไฟดีกว่า
หัวเข้าหัว
ใช้ปืนไฟดีกว่า ดู อ้าว เจอปืนไฟมาเจอปืนเอาเบิร์ดยิง
ไว้
ตุ้ม
มาดิมา
อ้าวเติมไปเขา
มาดิเก็บหนึ่ง
อ่า จริง
เอาเว้ยไปคู่
ชายผู้โดน
เรียบร้อย
โอ้ย โอ้โหตาย
ไปคู่เลย
มาเบิร์ดเราเล่นแมตช์โดดร่มอีกแมตช์หนึ่งนะ
อันนี้ตีนไม่ใช่เหรอตีน
ร่มกัน
ฮะ
ปลาโดดร่ม
ถ่ายคลิปไม่ใช่เหรอเนี่ย
เดี๋ยวรอพี่กายก่อนเดี๋ยวเขาเปลี่ยนชุดก่อนนะ
จัดไปเลย อ้าวตินเจอ
โอ้โหเบิร์ดเซตเดิมเลยเหรอ
ใช่ไม่เคยเจอเลย
ชายพร้อมยัง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
พร้อมแล้ว
สู้อย่างมีสไตล์
เบิร์ดพร้อมยัง ฮะพร้อมยังพร้อมยัง ไปลงครับทุกท่าน
ว่าโดดตรงนี้เลยเหรอ เดี๋ยวคนยิงอ่ะ
ก็ล่วงนะชาย
เราจะไปเราจะไปเมืองอ่ะ
ลงแล้ว
ไปเบิร์ด
ตามข่อยมา
ทำไมถึงตั้งชื่อว่า ไอบอลนันตึงอะฮะ
โอ้ ลงตรงนั้นกันหมดเลยแล้วผมจะลงที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเบิร์ดเห็นไหมเรามีสัตว์เลี้ยงใหม่ด้วยนะเสือ เฮ้ยชาย
ขอบอร์ดหน่อยแล้วกัน
เฮ้ย โอเคหนูได้ชุด โอเคไป เฮ้ยชายอย่ามาแย่งของดิเบิร์ดมีปืนยังอะ เดี๋ยวเจออะไรเดี๋ยวแบ่งให้
คุณตินผมเดี๋ยวผมให้ของไปยืนตรงถังระเบิด
เฮ้ย
อะดีอะดี
เบิร์ดนี่ปืนกี่กระบอกละ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเบิร์ดลัดชิวอ่ะ
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
กายกายโดน
เดี๋ยว ตรงไหนวะ ไหนอะ
กาย
เอ้ยโอ้2-1เลย
เฮ้ยมาดิมา
โอ้คุณตีนอย่าลาดดิ
ผมไม่ได้ทลาดผมมาตรงนี้
ใครมันยิงอ่ะ
จะล้างกันไม่ล้าง นะ จริงจริงก็
ไหนสะเทือนอยู่พี่หรอก
อ้าว
อ๋อเบิร์ดลาดโอ้โห
<laughs> หนูไม่ได้ลัด
อ๋อพูดถึงรถก็เจอเลยเฮ้ยหนุ่ม ทำไรล้มหนึ่ง
เฮ้ยใครลัดอ่ะ
อย่าหาตัวผม
โอ้โหชาเอ้ยนั่นไงข้างหลัง
ผมไม่ได้ลาดนะ
มาล้มครับล้ม
ผมอยู่ที่อีกเมืองหนึ่ง มีใครต้องการขึ้นรถไหมเดี๋ยวรับ
ของอ่ะไม่ ได้อ่ะ รอด้วย
เฮ้ย
นี่
เอ้ยเบิร์ดไปเราไปกันเถอะ
โอ้
เอ้ยกระสุนหมด
ตุ้งเข้าหัวเต็ม
เฮ้ยชายแป๊บนึงขอไปเอากระสุนก่อนได้ไหม
สวยเข้าหัว
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดหยุดหยุดหยุดขอไปเอากระสุนก่อน ตามมาตามมาเดี๋ยวพาไปคนที่
เจอคน
ล้มครับ
สวย
สามเพื่อน
โอ้ผมฆ่าได้2 คนเองเบิร์ดฆ่าได้กี่คนแล้ว
หนูฆ่าได้3 คน
เบิร์ดอะ
โอ้โหตินแม่งมันไม่มีของอ่ะ
เอ้ยเป่า ขอเป่าดิไม่มีเป่า
แต่
มันไม่มีของเลยอ่ะ
ขอเป่าผมไม่มีกระเป๋าเลยอะ
เอาปะล่ะเอากระเป๋าผมไหมอ่ะ
มัน แบบว่า
เอา
ผมมีกระเป๋าแค่อันเดียวเบิร์ดมีกระเป๋าวะ เอ้ย
ผมไม่มีเป๋าอ่ะ
เอ้ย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 
ผมมีแค่เป๋าหนึ่งให้เป๋าสองเลย
เฮ้ยเออ
ขอค่ามั่งสิ
ของ
เอ้ยเดี๋ยวขอตัวนี้ขอตัวนี้ขอ ขับปุ้ง
ชับปุ้งชับปุ้งชับปุ้ง
ตัวนี้ขอเอ้าโหแย่งหมดเลยอ่ะ
ชับ เบิร์ดยิงนะฉันไม่ได้ยิง
ขอของหน่อย
มีกระเป๋าไหมล่ะชาย
มีแค่เป๋าสองอ่ะกระเป๋าจะเต็มแล้วด้วย
มาตมา
วงบีวงบีบ
อุ้ยนั่นไงมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
เฮ้ยเฮ้ยรถ
เฮ้ยคน
อ๋อรถคันนั้นขอ เสียงใครยิงอ่ะ เอ๊ะ
เฮ้ยคนมาสองคนเลยพี่ไก่คนมาสองคนเลย ตายครับมาสองคนก็ต้อง
ขอกระเป๋าหน่อยมีกระเป๋าไหม
ในนี้ไม่มีกระเป๋าเดี๋ยวดูอีกศพหนึ่งให้ โอ้มาข้างหลังมาข้างหลัง
โอ้ ขอจัดขอจัด
ล้ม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 
ไม่มีใครยิงเลยโธ่
มาครับพี่กายเผื่ออันนี้มีกระเป๋าเผื่อตรงนี้มีกระเป๋ามาดูก่อน
ขอยิงมั่งดิโธ่ยิงคนเดียวเลยเนี่ย
ผมนะ
เดี๋ยวหนูซ้ำให้เดี๋ยวหนูซ้ำให้พี่กายไปเถอะ ขอหน่อยนะ airdrop
ไป ไอ้เจอคนเจอคน
ไม่ใช่รถ
อ๋อ
อ๋อ
เหมือนคนจังเลย เออติน อันนี้เราถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่
งั้นต้องพูดดีๆยังใครอ่ะ
นั่นไงเจอคนเจอคน ซับซับซับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่กล้าอัดเลย
ตรงไหนอ่ะ
อัดเลยนั่นน่ะ
อยู่นู่น
สัตว์เลี้ยงใครอ่ะ
เดี๋ยวขี่รถเล่น
ติน ลืมสัตว์เลี้ยงเปล่า ไปเจอคนเจอคน
ล้ม
โหอย่าแย่งดีโถคุณติน บ้าง
ปืนนี้แรงจริงปืนนี้แรงจริงชายล้มล้มล้มซ้ำซ้ำซ้ำชายซ้ำเลย โอเคแตกหนึ่ง
ไปเลย หาคนต่อใกล้ได้ที่หนึ่งแล้ว
เอ้ยเอ้ยรถ เอ้ยพี่กาย หัวแตก
เอ้ยอะไร
ไม่ให้ผมยิงบ้างหน่อยหรอ
ไว้
นี่ไงคนชายชายมา
ไงกูก็เก็บอ่ะ
อ้าว มาครับ ชายยิงเลย ไม่ยิงอีก
เหลือแค่สองคนแล้วก็จะชนะแล้ว อีกสองคนก็จะชนะแล้ว หาคนหาคน
อีกหนึ่งคนเบิร์ด
ใช่ใช่ มันอยู่ไหนอ่ะ
หลบแถวๆนี้แหละไม่ไปไหนไกล ซ้ำซ้ำซ้ำเบิร์ด
หา
เย่บูย่าแล้ว วู้ อ่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย